มืองทูนพี่น้องเอ๋ย ออกมาหากินโค้กกินน้ำซะก่อนจั่งสิเมือนอน <laughs> อากาศยามมื้อคืน มัวมัวหมอกหมอกพี่น้อง ร้านอาหาร ร้านคนนั่งเต็มเลย มัวมัวมืดมืดจักหน่อย สิบ่ค่อยแจ่มปานใด อากาศเย็น อากาศเย็นเย็นแล้วอากาศเย็น ซี้ล่ะพี่น้อง คนมาเที่ยวหลายหลายมื้อนี้วันเสาร์ บนร้านอาหาร คนเต็มอยู่ วันเสาร์เนาะ สลัวสลัวพี่น้องบรรยากาศกล้องเย็น กล้องมันหนาวกล้องมันเย็นบ่ค่อยแจ่มปานใด กล้องเย็นกล้องไม่แจ่มเนาะ ก็สิมัวมัวสลัวสลัวจักหน่อย ย่างเลาะเล่น <laughs> เดินเลาะเล่น เดี๋ยวสิให้พี่น้องพาเบิ่งทางหลัง อู้ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ย่างเลาะเล่น โอ๊ย พู้นน่ะย่างไปก่อนละสามหนุ่มสามมุม สามหนุ่มสามมุมเพิ่นไปแล้วพี่น้อง ไปสาวกาฬสินธุ์ก็สิถ่ายกล้องไปนำก้นเพิ่นย่างไปนำกัน <laughs> หาเลาะดื่มพี่น้องเอ้ยจั่งซี้ล่ะ ดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่ได้นอนสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ยังออกมาหาย่างเลาะอยู่ เลาะเฉพาะวันศุกร์เสาร์ วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์บ่เลาะเพราะว่าวันจันทร์เฮ็ดงาน วันจันทร์เป็นวันเฮ็ดงาน แต่ว่าวัน วันศุกร์กับวันเสาร์เป็นวันออกเลาะออกเที่ยว คุณพี่น้องทางหลัง <laughs> อาจจะมืดนี่ล่ะภาพยามมื้อคืนเนาะ กล้องของอั่น vivo เด้อพี่น้องนี่ โทรศัพท์ vivo ยามมื้อคืน ถ้ามีไฟก็แจ่มแหน่อยู่แต่ว่าคันบ่มีไฟก็มืด มัวมัวพู้นทางหลัง ก็สิย่างเลาะย่างเที่ยวอยู่แล้วนี่ล่ะพี่น้องยามมื้อคืนก็ได้ เขาเจ้ากินอาหารก็ยังกินอยู่ บ่ทันได้อิ่ม เอาล่ะย่างเที่ยวได้หลายแก้วแล้วพี่น้องแต่ว่าสาวกาฬสินธุ์บ่บ่ดื่มดอกดื่มน้ำ ก็สิประมาณนั้นเนาะวิวยามมื้อคืน หาเลาะ ถนนเส้นนี้เขาเจ้าโอ้ยจักรยานหลายบักหลายจักรยาน ถนนเส้นนี้ อั่น เขาเจ้าสิจัดงานประจำปีพี่น้อง คันยามมีงานประจำปีนำถนนเส้นนี้ก็จัด ขายของอันนั้นอันนี้เต็มเลย โอเค พี่น้อง คนหลายเติบอยู่เดะ เดี๋ยวให้เบิ่งทางหลัง เด็กน้อยวัยรุ่นหลายอยู่ ไปพี่น้อง แค่นี้ล่ะค่ะ มาเที่ยวนำกันยามมื้อแลงค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ บ๊ายบาย